รางวัลเลขท้าย 2 ตัว งวดวันที่ 1 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 เลขที่ออก 69
ฮะ
วันที่ 1 สิง
โอ้ย หญ้านี่ก็จะเป็นจั่งแม่นมันหลายคัก หญ้านี่ก็ได้ งามกว่าฮอดข้าว หญ้าก็ได้พุ้นนะ พุ้นนะ งามกว่าข้าวอีก หญ้ากะ
ดอน ดอน เฮ็ดหยังอยู่น้อมื้อนี้
โอ้ย แม่นผู้ใดเอิ้นเนาะหั่นเนาะ หลกหญ้าข้าวอยู่ ไผล่ะ มีธุระอิหยังบ่เนาะ
ข้อยนี่ละ หญ้าหลายเนาะ อันนี้ เจ้ามาแต่โดนแล้วบ่ซะ
มาแต่โดนแล้ว มาแต่เที่ยงพุ้นละ มีธุระอิหยัง
ข้อยนี่ละ มื้อนี้มื้อหมานได้ล่ะ ออกตัวใดล่ะ มันออกแล้วบ่ฮะ
ทันได้ฮู้แล้ว มันออกแล้วบ่หลิว
มันก็กำลังออกนี่ล่ะ ได้เวลาพอดีนี่ เอาแล้วแล้วบ่ซะ หลกหญ้านี่น่ะ
โอ้ย ยังแล้ว ก็ปะไว้นี่ล่ะก่อน พุ้นละ เฮาขึ้นไปเทิงเถียงพุ้นละ ไปฟังโชคฟังหมานอยู่พุ้นละ ไป ไป หมานนะแม่เนาะ มื้อนี้เนาะ
แม่น หมานแม่ก็ไคยังวะ ไป
ไป ไป เฮาไป โอ้หลิว ได้เวลาฟังโชคฟังหมานแล้ว หมานๆนะแม่เนาะ มื้อนี้เนาะหลิวเนาะ
หมานแน่กะไค พอได้ใส่ได้ซื้อปลาทูได้กะไคเด้เนาะ
ใสๆ ละวิทยุ เอามาเบิ่งดู เอามาเบิ่ง เปิดเบิ่งคักๆ เบิ่งก่อนดู
เอ้า เปิดดังๆ เด้อ เขาสิฟังนำนี่
รางวัลเลขท้าย 2 ตัว งวดวันที่ 1 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 เลขที่ออก 69
ฮะ ฮะ
6
69
ฟังอีกครั้งค่ะ เลขที่ออก 6
คาถาบ่หมาน
โอ้ย มาเหลือใจแท้เนาะ ฮู้อยู่บ่ เบิดหลายคัก เฮ้ย ได้กินปลาทูคือเก่าแล้วบาดนี้ เฮ้ย จังแม่นเนาะ
โอ้ย คือจั่งมันเป็นจั่งซี้ ซื้อนำเขาเทื่อเดียวนึงก็ได้ โอ้ย ว่าสิเป็นลม ได้หยังกินอะนะ
มา มาหลิว โอ้ย หนักกว่าเก่าอีก หนักกว่ากินปิ้งปลาทูอีกบาดนี้ กินข้าวกับจ้ำน้ำปลา โอ้ย 277 เฮ็ดแล้ว เฮ็ดเสร็จแล้ว 277 โอ้ย
คักบ่บาดเนี่ย 277 เฮ็ดแล้ว เอาไป เออ บ่อยู่ว่ะ ปลาทูนะ ปลาทูนะ
บ่ทันได้กินปลาทูแล้ว โอ้ย
เบิ่งไป ปลากันเลยทำนี่
สวัสดีครับ พบกันคือเก่ากับช่องบ่าวดอนภูไทซิตี้ มื้อนี้ผมบ่าวดอนภูไทซิตี้กับ
ผมบ่าวหลิวฟิวขาดครับ ก็อย่าไปคิดหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ กับที่ผ่านมา มันนำเลขนำเบอร์นะครับ ของแนวเฮาส่องบ่เห็นครับ กะเฮาเฮ็ดเพื่อความเพลิดเพลินครับ
เฮ็ดคลายเครียดครับพี่น้อง คลายเครียดช่วงโควิดพี่น้อง ช่วงนี้ก็ให้รักษาเนื้อรักษาตัวเจ้าของเด้อ ไปไสก็ฮู้จักพกแมสนะครับ ใส่แมสไปตลอด แล้วก็มีเจลแอลกอฮอล์ เว้นระยะห่างครับ ช่วงนี้ก็ได้ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง ก็มีส่ำนี้ละ
ครับ ขอลาพี่น้องไปครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ
คลิปหน้าสิมีแนวดีๆ มาสู่พี่น้องได้เบิ่งม่วนๆ นำกันครับพี่น้อง
คือไผมีหยังมานำเสนอให้เฮา เฮาก็สิจัดให้ครับพี่น้อง
มีหยังก็คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ช่องบ่าวดอนภูไทซิตี้ได้ว่าอยากให้บ่าวดอนทีมงานบ่าวดอนไปเฮ็ดหยังให้พี่น้องได้เบิ่งก็ทักมาได้ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ส่ำนี้ละครับ สวัสดีครับ